สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับการรีวิวรถยนต์ที่กำลังมาแรงที่สุดแห่งปี 2026 อย่าง Toyota RAV4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะภายในห้องโดยสารและเทคโนโลยีการขับขี่ที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและสายท่องเที่ยว บอกเลยว่ารถคันนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความประหยัด ความล้ำสมัยและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota RAV4 2026 ถูกออกแบบมาให้มีความดุดันมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่บางเฉียบและดูคมชัดเพิ่มความทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เส้นสายตัวถังถูกปรับให้โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม เพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน บริเวณด้านข้างใช้ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ที่ช่วยเสริมความเท่และเสถียรภาพในการขับขี่ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่สอดรับกับกันชนหลังดีไซน์ใหม่ ทำให้ RAV4 รุ่นนี้ดูลงตัวและโดดเด่นบนท้องถนนอย่างมาก ในด้านสมรรถนะ Toyota RAV4 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Hybrid Powertrain Generation ใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตรทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มพลังในการเร่งแซง แต่ยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้นกว่าเดิม มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถ SUV ขนาดกลางแบบนี้การขับขี่ก็ทำได้ลื่นไหลระบบเกียร์อัตโนมัติ ECVT ช่วยเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล และยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่สามารถปรับแรงบิดได้อัตโนมัติ ทำให้สามารถขับได้อย่างมั่นใจทั้งในเมือง ถนนลื่นหรือเส้นทางออฟโรด ช่วงล่างของรถรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การทรงตัวดีขึ้น ขับด้วยความเร็วสูงก็ยังมั่นใจ ขณะที่การเข้าโค้งก็ให้ความรู้สึกแน่นและมั่นคง อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco สำหรับการประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ตที่ให้การตอบสนองทันใจ หรือโหมดเทรลที่เหมาะสำหรับเส้นทางสมบุกสมบัน เมื่อมองเข้าไปภายในห้องโดยสาร Toyota RAV4 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ให้มีความกว้างขวางและทันสมัย คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่จับถนัดมือ เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีเบาะหลังสามารถพับปรับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ และยังมีระบบปรับอากาศแยกอิสระสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ในส่วนของระบบความปลอดภัย Toyota RAV4 2026 ติดตั้ง Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้ทุกเส้นทาง มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Toyota RAV4 2026 เปิดราคาที่ประมาณ 30,000 ถึง 38,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1.1 ถึง 1.4 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเทคโนโลยีใหม่ความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่ Toyota จัดเต็มมาให้ สรุปแล้ว Toyota RAV 4 2026 คือรถ SUV ที่สามารถตอบโจทย์ได้ครบทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ใครที่กำลังมองหารถ